สวัสดีครับ ผมนายกิตติศรีประดุง ชั้นม.5/8 เลขที่ 15 วันนี้จะมานำเสนองานบูรณาการวิชาเศรษฐศาสตร์ ผลไม้ที่เลือกคือกล้วยนะครับ กล้วยสมุทรปราการหวีละ 30-40 บาท กล้วยฝรั่งเศสหวีละ 60-80 บาท กล้วยอินเดียหวีละ 20-25 บาท ต่อมาเป็นผลประโยชน์ของกล้วยนะครับ กล้วยจะช่วยแก้ไขปัญหาโรคท้องผูกได้เป็นอย่างดีด้วย ปริมาณเส้นใยหรือกากอาหารบริเวณตัวกล้วยช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานเป็นปกติ และมีไฟโตเคมีคัลช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระ ช่วยเรื่องชะลอความแก่ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง และมีเอนไซม์ช่วยในการย่อยอาหาร ทำให้กระเพาะอาหารและลำไส้ทำงานหนักน้อยลงครับ
Hello, my name is Sinapum Jayo. My nickname is Dim. I'm from 5/8 number 1. Fiber is dietary fiber. There are two types: soluble fiber, which form a gel that helps close the digestive tract and reduces the absorption of fat into the bloodstream, which insoluble fiber will help add fiber to the intestine, make the stool soft and easy to pass. Fiber or dietary fiber, one name is cellulose that we can find in food such as vegetable, fruit and cereal. It is something that our body cannot decompose and use. Fiber does not provide energy and is not digested in the digestive tract, and finally it will be excreted the form of food waste. But by fiber and important nutrient or provide great health benefits. Our body need to get this fiber is our body use every day. Fiber of fiber in the stomach. The movement of the fiber goes along the gastrointestinal tract doesn't seem to have a lot of function, but in fact it plays an important role in our stomach. Hello, my name is Sinapum Jayo. My nickname is Dim. I'm from 5/8 number 1. Fiber is dietary fiber. There are two types: soluble fiber, which form a gel that helps close the digestive tract and reduces the absorption Of fat into the bloodstream with insoluble fiber will help add fiber to the intestine, make the stool soft and easy to pass. Fiber or dietary fiber. One name is cellulose that we can find in food such as vegetable, fruit and cereal. It is something that our body cannot decompose and use. Fiber does not provide energy and is not digested in the digestive tract, and finally it will be excreted the form of food waste. But fiber and important nutrient all provide great health benefits. Our body need to get this fiber in our body use every day. Fiber of fiber in the stomach. The movement of the fiber goes along the gastrointestinal tract. Dosage seem to have a lot of function, but each fact is play an important role in our stomach.
สวัสดีครับผมนายประควัฒน์ ธรรมเลนาเลขที่3ห้องไปนะครับผมวันนี้ผมพูดเรื่องเอนไซม์หรือภาษาอังกฤษเรียกเอนไซม์ <laughs> คือกลุ่มโปรตีนที่มีความสามารถในการเร่งปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต เพื่อช่วยในการสังเคราะห์องค์ประกอบต่างๆ ภายในเซลล์ ช่วยในการย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารเพื่อนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย หากร่างกายไม่มีเอนไซม์ปฏิกิริยาต่างๆ จะเกิดขึ้นช้ามาก จนไม่อาจสามารถดำรงชีวิตต่อได้นะครับผม หรือถ้าหากปริมาณที่ไม่เพียงพอทำให้ร่างกายเสื่อมสมรรถภาพเร็ว และแก่เร็ว และทำให้เกิดโรคต่างๆนะครับ ได้ง่ายมาก การทำงานของเอนไซม์ผมเอนไซม์ทำงานโดยการลดพลังงานกระตุ้นของ activation energy ของปฏิกิริยาทำให้ปฏิกิริยาเกิดได้ง่ายขึ้นโดยใช้พลังงาน <coughs> เพียงเล็กน้อย ซึ่งหากไม่มีเอนไซม์เป็นตัวเร่ง จะทำให้พลังงานสูงมากกว่าที่จะกระตุ้นทำให้เกิดปฏิกิริยาได้ครับผม เอนไซม์มีความจำเพาะต่อสารที่ทำปฏิกิริยาเรียกว่า substrate หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า substrate โดยทำปฏิกิริยา substrate ที่กำหนดไว้เท่านั้น เช่น เอนไซม์ย่อยแป้ง จะไม่ย่อยโปรตีน เอนไซม์ย่อยโปรตีนจะไม่ย่อยไขมัน เป็นต้น จะทำให้ปฏิกิริยาตำแหน่งที่เฉพาะเจาะจงเรียกว่าบริเวณเร่ง Active Site เปรียบได้กับแม่กุญแจกับลูกกุญแจ Lock and Key Model ที่ทำให้มีรูปร่างและตำแหน่งที่เหมาะสมกัน จึงเกิดการรวมตัวของเอนไซม์กับซับสเตรทได้ และการรวมตัวจะทำให้โมเลกุลของซับสเตรตสลายตัวและแตกตัวเป็นโมเลกุลใหม่ เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ ที่เรียกว่า เอนไซม์ซับสเตรตคอมเพล็กซ์นะครับผม อัตราการทำงานของเอนไซม์ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น อุณหภูมิ ความเป็นกรดเบส ปริมาณของเอนไซม์และซับสเตรต เป็นต้น เอนไซม์ส่วนมากจะทำงานร่วมกับโคเอนไซม์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าคอเอนไซม์ ซึ่งเป็นสารจำพวกวิตามินที่ละลายน้ำได้และเกลือแร่จำเป็นบางชนิด ถึงเกิดการทำปฏิกิริยาครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่องอาหารที่เหมาะสมกับนักบินอวกาศ จำเป็นต้องเป็นอาหารที่พร้อมรับประทานได้อยู่เสมอตลอดการเดินทาง และมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์เพียงพอแก่การต้องการของร่างกายนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงภาวะการขาดวิตามิน โครงการเมอร์คิวรี โครงการเมอร์คิวรีเป็นโครงการทดสอบการบินในยุคแรกของโครงการอวกาศการบินแต่ละครั้งใช้เวลาไม่นานนะผมอาจเพียงไม่กี่นาที จนถึงไม่เกิน1วันนะผม ภารกิจที่สั้นที่สุดไม่จำเป็นต้องมีการเตรียมอาหารสำหรับทุกๆมื้อ อย่างไรก็ดี นักบินในโครงการเมอร์คิวรีกลายเป็นหนูทดลองในการทดสอบสุรีวิทยานะครับ การกินของมนุษย์ในสภาพแวดล้อมที่มีความโน้มถ่วงต่ำ เช่น การเคี้ยว การดื่ม การกลืนอาหารปกติ และอาหารของเหลวสำหรับนักบินอวกาศในช่วงยุคแรกเป็นอาหารแห้งกึ่งสำเร็จรูป และอาหารกึ่งสำเร็จรูปที่บรรจุในหลอดทำจากอลูมิเนียม คล้ายหลอดยาสีฟัน ภายในหลอดมีการฉาบวัสดุพิเศษป้องกันการก่อตัวของแก๊สไฮโดรเจน ซึ่งเป็นปฏิกิริยาระหว่างผิวโลหะกับอาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรดเช่นน้ำแอปเปิ้ล หลอดอลูมิเนียมที่ใช้ในยุคแรกมักมีน้ำหนักมากกว่าอาหารที่บรรจุอยู่ภายในนะครับ ต่อมาจึงมีการพัฒนาให้เป็นหลอดพลาสติกน้ำหนักเบา จะว่าไปนักบินอวกาศไม่ค่อยพิสมัยกับอาหารแบบนี้มากนักนะครับ เพราะส่วนมากมีรสชาติไม่ค่อยน่ารับประทาน และยุ่งยากมากในการเติมน้ำเข้าไปให้กับอาหาร แห้งกึ่งสำเร็จรูป ในช่วงโครงการเริ่มมีการผลิตทดสอบอาหาร ที่ทำให้แห้งและอัดเป็นก้อนมีลักษณะคล้าย ชิ้นสี่เหลี่ยมพอดีคำ ไม่ต้องกัดหรือหั่น ขณะรับประทานอาหารจะนิ่มลงในการเคี้ยวในปากครับผมและไม่ต้องผสมน้ำตอนรับประทานนะครับ ยิ่งกว่านั้นอาหารที่เป็นก้อน ยังถูกฉาบด้วยวุ้นเพื่อไม่ให้แตกเป็นชิ้นๆ ป้องกันไม่ให้ มีส่วนของอาหารที่หลุดออกไป ซึ่งอาจเข้าไปอุดตันในอุปกรณ์ต่างๆ บนยาน หรือแม้กระทั่งเป็นอันตรายต่อนักบิน ถ้าเผลอสูดเข้าไปทางจมูก เข้าไปในปอด ส่วนภาชนะที่บรรจุแผ่นพลาสติกห่อหุ้มด้วยระบบ สูญญากาศ นอกจากใช้บรรจุอาหารแล้วยังช่วยป้องกันความชื้นรักษากลิ่น และรสชาติรวมทั้งถนอมอาหารได้อยู่ได้นานครับผมขอบคุณครับ
ต่อมานะครับ จะพูดถึงเรื่องสัดส่วนรูปแบบของการคำนวณเมนูอาหารที่เหมาะสมนะครับ โดย สารอาหารสำคัญที่มนุษย์ควรที่จะนำเข้าสู่ร่างกายนะครับ ในแต่ละวันนั้นจะประกอบด้วย 1. โปรตีน 2. คาร์โบไฮเดรต 3. ไขมันครับ โดยสัดส่วนอาหารที่เหมาะสมต่อการบริโภค ในแต่ละมื้อนะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นข้าวมันไก่นะครับ โดยสัดส่วนข้าวจะแบ่งเป็น ข้าว1ส่วน และอกไก่อีก2ส่วนนะครับ จะดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเติมผักใบเขียวชนิดต่างๆนะครับ ที่มีวิตามินนานาชนิดที่ดีต่อร่างกายนะครับ หรือจะให้ดีกว่านั้น เราตัดตัวหนังไก่ออก แล้วก็เอาตรงข้าวมันออก ผมพูดเลยว่ามันไม่อร่อย แต่ มันจะให้คุณประโยชน์ที่ดีต่อร่างกายได้มากกว่าการกินแบบนั้นนะครับ ส่วนประโยชน์ที่จะได้จากอาหารจานนี้นะครับ คือ จำนวนคาร์บที่พอดีต่อการใช้งานนะครับ และโปรตีนที่คอยซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่ได้มาจากอกไก่อย่างมากเลยนะครับ และ ผักที่ให้คุณประโยชน์ต่างๆนะครับ คล้ายกับยาบำรุงร่างกายนะครับ สวัสดีครับ ผมนายธนกรสิริจันโท ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 8 เลขที่ 5 นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง การแพทย์ในยุคอดีตนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการแพทย์ของประเทศจีนในสมัยก่อนนะครับ แพทย์คนนี้นะครับมีชื่อว่าหวาโถ ในช่วงเวลาเดียวกันกับกรีกและอียิปต์นะครับ การแพทย์ของจีนมีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเหมือนกับกรีกและอียิปต์นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องการใช้ยาสลบและการผ่าตัดนะครับ โดยจะมีแพทย์อยู่คนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับ มีชื่อว่าหวาโถหรือแพทย์ฮวาโตนะครับ ชื่อเสียงของแพทย์ฮวาโตนั้นปรากฏในวรรณกรรมสามก๊กนะครับ โดยเฉพาะตอนผ่าตัด แขนกระดูกนะครับ เอายาพิษออกจากแขนของกวนอูนะครับ โดยแนวทางการรักษาอันโด่งดังของแพทย์ฮวาโตนะครับ คือการใช้ยาสลบและการผ่าตัดโรคนะครับ แนวการรักษานี้ชื่อว่า หมาเฟ้ยใต้นะครับ หรือการใช้กัญชาหรือฝิ่นนะครับ ผสมกับสมุนไพรหลายอย่าง เช่น ต้นเมนเดรก และลำโพงม่วงนะครับ รวมทั้งผลไม้รวมกันแล้วให้คนไข้ดื่มเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดนะครับ ถือว่าเป็นยาชาเหมือนกันครับ ผมครับ
สวัสดีครับ ผมนายอตันตี ธีรธีภพแสงชัย เลขที่ 18 ห้องม.5/8 ครับ วันนี้จะมาพูดถึงทัศนคติของตัวเราที่มีต่อระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายครับ ทัศนคติของตัวผมเองที่มีต่อระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายนั้น ก็ผมจะเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของการกินอาหาร แล้วก็การขับถ่าย คือผมจะขับถ่ายเป็นประจำทุกวันทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนเรื่องของการย่อยอาหาร ก็มาจากการที่เรารับประทานอาหาร ที่อาจจะมีรสจัดเกินไปหรือว่ารสที่มันไม่ดีต่อตัวเราครับที่เรากินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ดีอะไรเงี้ย เวลาเรานอนหรือว่าเวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเกิดอาการแบบว่าปวดท้องได้หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนเรื่องการกินผมนี่ถ้าเมื่อก่อนผมจะเป็นคนที่แบบว่ากินแล้วนอนครับ ซึ่งมันจะแบบว่า อาหารมันไม่ย่อยอ่ะ มันก็ไม่ดีต่อระบบย่อยอาหารของเราครับ แล้วก็การขับถ่าย ก็ไม่แนะนำว่าให้ไม่ให้อั้นอุจจาระหรือว่าปัสสาวะเป็นเวลานานครับ มันจะทำให้เราปวดท้องแล้วก็มันจะเวลาเราไปถ่ายอุจจาระหรือว่าเวลาเราไปปัสสาวะอย่างเงี้ยมันจะไม่มีปัสสาวะหรืออุจจาระออกมา มันจะทำให้ท้องเราแข็งด้วย อันนี้เป็นทัศนคติที่ผมมีต่อด้านการย่อยอาหารแล้วก็ระบบขับถ่ายครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมนายการันทัศวัสดิ์เลขที่10วันนี้จะมานำเสนอประโยชน์ของการมีองค์ความรู้ในเรื่องระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายต่อตนเองและสังคม และการใช้ชีวิตประจำวัน และอาชีพในอนาคตนะครับ ประโยชน์ของการมีองค์ความรู้นะครับ ในเรื่องของระบบขับถ่ายและระบบย่อยอาหารนั้น คือการได้มีความรู้ว่าเราควรจะกินอาหารยังไงในชีวิตประจำวันเพื่อให้ครบ5หมู่ เราควรจะกินน้ำกี่แก้ว จะกินยังไงให้แบบมันถูกหลักอนามัยนะครับ ส่วน การมีองค์ความรู้ในด้านนี้นะครับ ต่อสังคมก็ เราควรทำยังไงให้แบบ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วแบบทำให้เราแบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่แบบแพร่เชื้อให้ใครอะไรแบบนี้ในสังคม จะทำให้สังคมแบบ ไม่คือแบบไม่ได้รังเกียจเรา ส่วนอาชีพใน อนาคตก็บางคนก็อาจจะเอาองค์ความรู้ในเรื่องแบบ ระบบขับถ่าย ระบบย่อยอาหารนี้แบบเอาแบบ ไป คือเอาไปสอบต่อหรือว่าเอาแบบไปเรียนต่ออะไรแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ